สวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาด ว่าสิไกลส่ำใดเป็นตลาดตอนเช้านะครับ ไปไปหม้องใดไปเบิ่งกัน ตอนนี้เขามีพระเอก นี่พระเอกเขา สิพาเขาไปตลาด <laughs> ไปไปนำกันพี่น้อง มันเป็นตลาดตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตลาดตอนเช้า เออเอาขยะมาถิ่มก่อนพี่น้อง ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะไปตลาดกัน ว่าตอนเช้าเขาเฮ็ดหยังเนี่ย จริงๆมอไซค์คันนี้มันเป็นมอไซค์ ซื้อมานั่นแหละตอนนี้มาขายของแล้วมาเฮ็ดไอ้ ซาเล้ง แต่มันยังใช้ได้อยู่นะ หาจะค้าเลยพี่น้องเออ
อืม
แป๊บหนึ่งนะ
จ้ะ ถ้าอันนั้นมันไอ้นี่ไป
เอาเลยแล้วกัน
สองร้อย จ้ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้โดนตะไคร้
ได้ ได้แล้วไป มาเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย มาซื้อข้าวพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดพร้อม ตลาดนี้อย่างเนี้ย หมู มันเป็นตลาดตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สิย่างไว้จักหน่อยได้เด้อ นี่ร้านเนี้ย เมื่อคืนฝนตก ฝนตกตั้งเมื่อวานตอนแลง มันก็เลย หน่อยล้านเนี่ย นี่ มีหอยแครงพี่น้อง มีอาหารทะเล มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คนหลายอยู่ อันนี้ฝนมันตกมันแฉะ อ่า สิพามาเบิ่งทางนี้ ครับ ทางนี้มันติดแม่น้ำอยู่พี่น้องเอ้ยแม่น้ำท่าจีนนะ โอ้ย นี่ เป็นแม่น้ำ พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดนำมาเบิ่งแม่น้ำนำ ออกจากแม่น้ำมาแล้วพี่น้องว่าพามาเบิ่งหม้องนี้ เบิ่งเรื่อยๆ
บางคนก็ยอมนะตะปู
อยู่นี่ผักถูกนะ ผักถูกขนาด นี่แหละข้อยมาหาซื้อผักไปเฮ็ดคลิปกินอาหารกินอิหยังข้อยก็ซื้อนี่ล่ะ อ่า อ๋อ บ่ได้ไข่แล้วมื้อนี้ร้านไข่ปิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งตลาด ไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่มันหยุดหลายร้านอยู่เป็นเป็นแผงอย่างอื่นมาแทน ตะกี้ข้อยก็มาขายอยู่นี่ล่ะตอนเช้า แต่มันเป็นร้านค้าร้านเอตลาดขายส่งมา ข้อยบ่ได้ขายส่งนำเขา มันก็เลยแบบนั้นเนาะ <coughs> ก็เลย หาตลาดใหม่ดีกว่า อ่าไปไม่ได้นี่เพิ่นมาใส่บาตรกัน เมื่อย <laughs> ยกหมกข้าว สิบกว่าหน่วย นี่หมูปิ้ง เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งฟังเนี่ย นี่ใส่บาตร สิบ่ค่อยได้เว้าปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อืม ร้านค้ามีน้อยมื้อนี้มันน้อยมันว่างฝนตก ฝนตก ฝนตกแรงโพดเมื่อวานน่ะแต่ ข้อยขายของ ขายของตอน <coughs> สี่โมงมาตก นายเลยมืดเลยห้าโมงมืด เดี๋ยวนี่ล่ะก็มีส่ำนี้ล่ะตลาด มื้อนี้คนมาหลาย นี่ หกโมงกว่าแล้วมั้ง คนมาหลาย เดี๋ยวเอา เอาข้าวไปไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหนัก เอาข้าวไปไว้ก่อนนี่ร้านขายข้าว แผงไข่ก็บ่ได้เอามาน้ำก็บ่ได้เอาถังน้ำก็บ่ได้เอามา โอ้ย มะพร้าวพี่น้อง เป็นมะพร้าวน้ำหอม ที่นี่ขายถูกอยู่ยามถูกก็ถูกยามแพงก็แพง ยามเราใช้ ข้อยเคยเจอเดะ หน่วยยี่สิบห้าบาทอะ มะพร้าว ไปเป็นตัวถอย เอารถออกก่อนเอาออกก่อน โอ้ยซาเล้งมันมีเกียร์ถอยแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขับมันจักหน่อยกันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ หม้องขายผ้าขายเสื้อผ้ามื้อนี้มันฝนตกแฉะเบิดพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่อยากย่างปานใด เดี๋ยวหาหม้องจอดก่อนนะ ว่าสิจอดหม้องไหนดี นี่เจอแล้วเจอแล้วหาหม้องจอดเลย รถซาเล้งเขานี่ล่ะ แอบแอบข้างจักหน่อยนะ อ้าวมีซุ้มน้ำพร้อม นี่ละ ไปจอดหม้องนี้ก่อน ไป เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันมีหยังเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น มันกำลังตั้งร้านพระ ลอตเตอรี่ อันนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้านะพี่น้องเด้อ เสื้อผ้ามือสอง นี่วุ้นมะพร้าว ครับ ทั้งหนึ่งเป็นโซนของกินนี่เป็นเสื้อผ้านะ โอ้ เอาไปให้ตัวน้อยป่ะ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็บ่แพงปานใดดอก พอจับต้องได้เด้อพี่น้องเด้อราคาปกติเขาเนาะเห็นบ่เสื้อผ้าตัวสามสิบ ยี่สิบบาทสามสิบบาทอยู่นี่หลายเด้ โอ้เบิ่งของเด็กน้อย หลายแฮะ
ไปยืดพลายพระวอมครับ
มันมีบ่หลายร้านดอกพี่น้องเอ้ย ฝนมันตก มันเละไปเบิด ดีนะเป็นพื้นปูนว่าเป็นพื้นปูน พาเบิ่ง ตลาดยามเช้าข้อยบ่ได้ค่อยได้ย่างมาทางนี้ดอกข้อยซื้อของแล้วข้อยก็กลับแล้ว
ค่อยทำอันนี้อยู่ข้างบน
ซื้อของสดของไอ้ บักพร้าวซื้อไข่ แล้วกลับ กลับเลย บ่มีเวลามาย่าง
ร้อยวันร้อย
ร้านกระเป๋า สุดส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อ่าๆๆของเล่นของเล่นของเล่น เอาอันนี้อันหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ อ่า ใส่ถุงเลยครับ ครับ เอาไปไว้ใส่จักหน่อยพี่น้อง อยู่บ้านที่เปิดแล้วอยู่ห้องมันเบิดแล้ว นี่ ย่างออกมานี่ก็จะเป็นตุ๊กๆ แผงลอตเตอรี่ ไป มีหยังแล้ว เบอร์สองแผงเท่าไหร่ครับ เอาให้แผงหนึ่งเอาใส่ถุงนะครับ ซื้อไข่กัน ร้านนั้นบ่มาเลยซื้อร้านนี้เด้อ เก้าห้า เก้าสิบห้าบาทพี่น้อง ครับ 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 ไป ไปทางไหนล่ะ เอารถรถรถ หลบรถก่อน โทษนะครับ โอ้ หาหมองออกก่อน พุ่นน่ะ เห็นรถเขายัง โอ้บ่แม่นตัวนี้ รถผู้อื่น โชคดีมันมีตะกร้าข้อยไปใส่ตะกร้ามาแล้ว แล้วมันบ่มี
วัดกลางบางแก้วใช่แล้วคือวัดท่านเอง
ไป
เมื่อได้
กลับพี่น้อง
ฟังเพลงอย่าลืมเขียนได้ ใจคุณ วัดกลางมีอา เรื่องลือ
โอ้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  ไปพาพี่พาน้องไปไปเบิ่งนะพี่น้องนะ นี่ละชีวิตความเป็นอยู่ของข้อยน่ะเป็นจังซี่ละ เช้ามาก็มาตลาดล้างของเตรียมของอิหยังแล้วก็มาตลาดแล้วก็มาซื้อของไว้เตรียมมื้ออื่นเช้าต่อ ผู้ใดว่าสำบาย มันบ่ได้สำบายเด้อพี่น้องเด้อ งานของเจ้าของเนาะเป็นอาชีพของเจ้าของเนาะมันสิยากแน่ เออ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  สิมาหาซื้อกับข้าวอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหม้องหนึ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งดอกหม้องนี้ ข้อยมาหาเบิ่งกับข้าวก่อน หม้องพู้นก็มีเด้อกับข้าวอะแต่ว่า ข้อยว่าอยู่นี่มันแซ่บกว่าบ่มาซะมั้ง เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มา มาคือสิบ่ได้กินดอกเด้อ ไปซื้อของที่นี่ ยังซื้อของบ่ครบเลยเด้อ <laughs> อ่า พาไปเบิ่ง เห็นตลาด เห็นหม้องข้อยไปเอาวัตถุดิบ มาเฮ็ดขนม พอได้ บางบางเทื่อก็บ่มีเด้อวัตถุดิบหายากเด้อ บักพร้าวนี่หายากสุดแล้ว แต่ยามมีก็มีหลายหลาย อยู่นี่เพิ่นเว้าอีสานกันหลายอยู่เดะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนไทยล่ะ มาพี่น้องฮอดบ้านแล้ว นี่ไข่ ลืมลืมหมดแผงไข่บ่ได้เอาแผงไข่มา ซื้อบักพร้าว สิบ สิบสี่หน่วยสิบห้าหน่วย ร้อยสี่สิบบาท โอ้ เสียงดัง มา ปิดคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับขอบคุณครับ